สวัสดีค่ะเหมียว FHM ค่ะ ใครอยากผอมหุ่นดีนะคะ วันนี้เหมียวมีเคล็ดลับมาบอกนะคะ ก็มีมาแนะนำนะคะ2ตัวด้วยกันค่ะ ตัวแรกนะคะ คือตัวนี้ค่ะ GINZA ค่ะ ตัวนี้ทำให้ลดน้ำหนักนะคะ แล้วก็ firm หุ่นดีค่ะ รับรองไม่มีโยโย่แน่นอนค่ะ ไม่โทรมนะคะ ส่วนตัวที่2นะคะ ใครที่ ระบบขับถ่ายไม่ดีนะคะ แนะนำให้ทานตัวนี้ร่วมด้วยนะคะ ก็จะทำให้ช่วยขับถ่ายเมือกไขมันออกมาค่ะ ทาน2ตัวนี้นะคะ ตอนเช้าควบคู่กันอย่างละ1เม็ดนะคะ เท่านี้ค่ะ คุณจะได้หุ่นดี และได้ผิวพรรณที่ดีนะคะ ไม่กลับมาอ้วนนะคะ และไม่โยโย่ค่ะ รับรองว่าไม่ดื้อยานะคะ ทาน2ตัวนี้ด้วยกัน รับรองค่ะว่าสุขภาพดีและผอมหุ่นดีแน่นอนค่ะ